โรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ ที่อยู่โรงเรียน 169 หมู่ 9 ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบัน โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และ 3 มีจำนวนทั้งหมด 15 คน แบ่งเป็นชาย 5 คน และหญิง 10 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีจำนวนทั้งหมด 38 คน แบ่งเป็นชาย 25 คน และหญิง 13 คน ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 53 คน ข้อมูลครูและบุคลากร นางเบญญาภาชาติรำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ นางกันรพีคงนา หัวหน้าฝ่ายบุคคล นางสาวชมัยพรที่รัก หัวหน้าบริหารทั่วไป นางสาวณัฐการสิบรำ หัวหน้าฝ่ายการเงิน นางสาว sasiyabhorn Armart หัวหน้าฝ่ายวิชาการ นางสาวสมหญิงมุ่งดี หัวหน้าฝ่ายกิจกรรม นายมงคลสถิตรำ ธุรการ นายสราวุธอ้นไทยสงฆ์ครูอัตราจ้าง นางสาวจิราพรเสมียนรำ ครูอัตราจ้าง และนายนพพรนินน้อย นักการภารโรง ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ จัดครอบคลุมทั้งการพัฒนาหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ และการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ด้วยกระบวนการ PDCA ผู้บริหาร นิเทศชั้นเรียนโดยใช้กระบวนการ PIPLC Model เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนได้จัดการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Active Learning การเรียนรู้ผ่านโครงงาน Project Based Learning และการเรียนรู้บูรณาการข้ามวิชา ซึ่งทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยมีครูเป็นผู้แนะนำ นอกจากนี้ได้บูรณาการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ให้นักเรียนได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม พัฒนาผู้เรียนหลากหลายด้าน ทั้งด้านอารมณ์ สังคม และจิตใจ โดยใช้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐาน พัฒนาให้ผู้เรียนได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ด้านบริหารงานบุคคล ได้จัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลลงระบบ DMC ให้เป็นปัจจุบัน รวมไปถึงการพัฒนาและส่งเสริมบุคลากร ให้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และส่งเสริมให้บุคลากร สามารถพัฒนาตนเองให้มีวิทยฐานะหรือตำแหน่งที่สูงขึ้น ด้านการบริหารงานงบประมาณ การใช้จ่ายงบประมาณได้รับการติดตามและตรวจสอบอย่างเข้มงวด เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนที่กำหนด และเป็นไปตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างที่กำหนดไว้อย่างถูกต้อง โรงเรียนได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ส่งหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อให้ตรวจสอบและประเมินผล ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ ดำเนินงานบริหารทั่วไป โดยให้ความสำคัญในการเสริมสร้างความมีประสิทธิภาพ และความยั่งยืนในการพัฒนาการศึกษาในทุกๆด้าน ด้วยโครงการในแผนปฏิบัติการ 4 โครงการ รวมไปถึงการจัดทำรายงานการประชุมทุกครั้ง นอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นสิ่งที่ช่วยเชื่อมโยงสถานศึกษากับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ซึ่งการมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง จะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือและการพัฒนาอย่างยั่งยืน การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ก็เป็นอีกด้านที่สำคัญ เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย ช่วยส่งเสริมการเรียนการสอนที่ดี และอาคารสถานที่ที่มีความมั่นคงและสะดวกสบาย ยังสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับนักเรียนในการเรียนรู้อีกด้วย งานกิจการนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ นำโดยผู้บริหารและคณะครู ได้ลงเยี่ยมบ้านนักเรียนครบถ้วน เพื่อดูแลและช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง และได้นำข้อมูลจากการเยี่ยมบ้านมาจัดทำเป็นสารสนเทศ ทางโรงเรียนได้จัดทัศนศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน โดยจัดค่ายธรรมะ ณ วัดป่าชัยมงคล อำเภอลำปลายมาศ การประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เป็นวิธีที่สำคัญในการสร้างความโปร่งใส และการเชื่อมโยงกับผู้ปกครองและชุมชน ทางโรงเรียนได้จัดทำเพจ Facebook และ TikTok เพื่อให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารที่ชัดเจน รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนสีขาว โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับกลุ่ม ได้ระดับเหรียญทองทั้งสิ้น 6 รายการ โรงเรียนบ้านห้วยมะไฟ ขอขอบคุณคณะกรรมการตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศติดตามการศึกษา ขอบคุณค่ะ